สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบก,กับผมอีกแล้วนะครับกับต้าหนุ่มนะครับในช่องต้าหนุ่มชาแนลนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกําลังใจในการทําคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมหลังๆก็จะเริ่มมีสาระมากขึ้นนะครับผมก็ปรับเปลี่ยนการรีวิวนะครับปรับเปลี่ยนการทําคลิปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอยากให้ผมทําคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมวันนี้นะครับมีสาระสักหน่อยนะครับอ่า ตัวนี้นะครับสั่งของมาอีกแล้วนะครับจากช้อปปีนะครับเหมือนเดิมนะครับอ่าของข้างในนี้เป็นอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูด้วยกันเลยนะครับอ่าผมบอกก่อนนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสำหรับท่านชายนะครับผมอ่างงกันแล้วซินะครับคลิปนี้นะครับท่านชายห้ามพลาดนะครับผมอ่าผู้หญิงก็ดูได้นะ ก็ซื้อให้ฟงให้แฟนชายก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูครับในกล่องมีอะไรอะนะครับคลิปนี้นะครับท่านชายควรจะดูนะครับผมหรือไม่ก็แม่บ้านก็ควรจะดูนะครับผมผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับท่านชายนะครับแล้วก็ผมใช้เองนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมกล้าการันตีได้ว่ามันโอเคนะครับพอดีว่า ของผมมันหมดนะครับก็เลยสั่งมาอีกนะครับผมใช้เป็นปีแล้วนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องดูพร้อมกันเลยครับว่าไอตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคืออะไรนะครับพร้อมนะครับคัตเตอร์พร้อมนะครับแกะกันเลยนะครับลองดูนะครับว่าตนลมสั่งอะไรมานะครับเกี่ยวกับท่านชายนะครับเกี่ยวกับท่านชายนะครับ ผมบอกก่อนนะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับวันนี้ที่ผมใช้อยู่นะอ่า<ม>ก็จะเป็นเอาวไหน,นะครับผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้คือตัวนี้เลยนะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเลนสำหรับผู้ชายครับอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมถามแฟนผมตั้งนานนะครับว่าควรจะรีวิวไหมควรจะเปิดกล่องไหมนะครับผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะกับท่านชายนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านผลิตภัณฑ์ให้ฟังนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันชื่อคูลิงแคร์นะครับนะครับมันชื่อคูลิ่งแคร์นะครับอดอ๋ยวนะ ูรินแคร์นะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดต้นเลนสําหรับผู้ชายนะครับผมตัวนี้นะครับมันดียังไงนะครับมันดีมันดีม,นดมากๆเลยนะครับในความคิดของผมนะเพราะว่าผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับตัวนี้นะมันลดการสะสมแบคทีเรียด้วยนะครับตัวนี้นะที่ผมส,สั่งมานี่จะเป็นสูตรเย็นนะครับมันจะมีอยู่3 4สูตร3 4มสี่สีนี่แหละครับตัวนี้ที่ผมสั่งมาจะเป็น สูรเย็นนะครับตัวน,นี้ผมสั่งมาก2ขวดเลยนะครับเพราะว่าผมสั่งมาทีนึงก็ทีละ2ขวด3าขวดนะครับมันก็ใช้เรายาวๆเลยนะครับส่วนราคาผมจําไม่ได้แล้วนะครับราคาเท่าไหร่อนะ่าผมสั่งมาจากร้านนี้นะนะครับผมอืมก็มีใบบรรทุกบลิกตรอะไรเรียบร้อยนะครับผมอ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าเ มันใช้เพื่ออะไรใช้ยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับ c o o ิ i n Care นะครับผลิตภัณฑ์ความสะอาดจ,จุดซ่อนเล็นสำหรับผู้ชายนะครับอ่า Coolin Care Genital Care for Men Fresh นะครับด้วยสารสก,กัดด้วยสารสก,กัดสุดพิเศษนะครับที่ดูแลผิวของคุณได้อย่างล้ำลึกนะครับทำความสะอาดอย่างหมดจดเพื่อสุข,ขออน,อนมามัยที่ดีนะครับ ทั้งยังมีส่วนช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียเป็นสาเหตุหนึ่งของการของหนึ่งของกลิ่นอับและยังช่วยให้รู้สึกเย็นสดชื่นนะครับสร้างความมั่นใจให้คุณตลอดทั้งวันนะครับตัวนี้นะก็จะมีวิธีใช้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวิธีใช้นะครับเขย,าขยาข่าเขย่าก่อนใช้นะครับ ฟอกล้างทําความสะอาดบริเวณจุดซ่อนเลนส์นะครับของท่านชายนะแล้วล้างออกด้วยน้ําสะอาดใช้เป็นประจําทุกวันนะครับก็มีคาเตือนนะครับว่าหยุดทันทีเมื่อพบอาการแพ้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเ,เป็นเจลเป็นสบู่นะครับตัวนี้เนาะสำหรับล้างสําหรับล้างจุดซ่อนเลนส์ของท่านชายนะครับตัวนี้ผมแนะนําเลยนะ ตัวนี้ครับท่านชายควรจะควรจะซื้อมานะครับแล้วก็ทําความสะอาดนะครับเพราะว่าเวลาเออมันมีกลิ่นมีอะไรมันก็ผมคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนะแฟนจะบ่นเรื่องของเรื่องของนี้กลิ่นนะครับเวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยครับมันก็จะอารมณ์นะครับก็เลยเอมีคนแนะนํามานะครับว่าต้องใช้เป็นฟีดพันตัวนี้นะครับหลังจากนั้นมานะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับล้างจุดซ้นเล่นมาโดยตลอดนะครับมันก็ช่วยได้นะครับลดการเป็นมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับผมตัวนี้นะผมแนะนําเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวแกะเลยนะครับอันนี้ที่ผมมารีวิวนี่ครับไม่ใช่อะไรนะผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับรู้สึกมันดีนะครับรู้สึกสะอาดนะครับ รู้สึกสะอาดนะครับผมก็เลยอ่ะลองมาว่ายังไงก็สั่งมาแล้วครับก็เลยลองวิวให้เพื่อนๆลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเผื่อเพื่อนๆครับอยากซื้อมาใช้ดูนะครับผมหรือมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของเพื่อนที่ใช้อยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าของผมหลังๆผมก็จะเอรักความสะอาดนะครับผมเนาะนะครับอีกอย่างหนึ่งมันลดแบคทีเรแบคทีเรีย,รยได้นะครับผมมันก็สะอาดนะเนาะ มันก็ช่วยเวลามีะายกาแฟนเราก็ลดแผที่ลุมเปนทีเรียนะครับลดการเป็นมะเร็งปากคนรูปด้วยนะครับตัวนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับข้างในจะเป็นลักษณะก็จะเป็นเจลกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเทลงไนฝ่ามือแล้วกันเนาะนี่ครับจะเป็นเจลใสๆอย่างนี้นะครับอ่านี้นะครับนี่ครับเจลใสๆครับหอมนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็เย็นนะครับโอ้เย็นเลยนะครับเนี่ยครับเย็นนะครับเย็นเย็นเลยผมไม่เคยใช้สูตรนี้นะปกติผมจะใช้ตัวสีเขียวนะครับอันนี้จะเป็นสีออกนี่นะครับสีออกออน้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้นะครับผมอ่ะมันจะมีหลายสูตรอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้ก็มันจะ ออกเย็นๆนะครับผมออกเย็นๆเนอาเวลาเวลาฟอกถูไปก็ถูอย่างนี้นะครับก็ถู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 ไปเรื่อยนะครับในน้องชายเรานะแล้วก็ล้างน้ําออกนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการพงอาการแพรก็หยุดใช้นะครับผมน้องชายเราก็จะสะอาดนะครับผมล้างของผมนะของผมจะล้างเช้าเย็นนะครับเช้าเย็นนะครับเช้าเย็นนะก็ออกเย็นๆนะครับออกเย็นๆนะครับ อ่านะครับอันนี้ผมฝากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ล้างจุด่้นเลนตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะจุด่้นเลนกำลังมองหาอยู่ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยก็ได้นะครับตัวนี้ผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับก็โอเคนะตัวนี้โอเคมากๆเลยนะครับสามารถลดแบคทีเรียลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้เกือบร้อเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้นะอ่านะครับผม เพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมฝากคุณเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับน้ำยาตัวนี้เป็นประโยชน์ก็เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้นะครับในช็อปปี้ใน La z a d a ก็มีหมดนะครับผมก็ถ้าให้ผมแนะนำก็ควรจะทำความสะอาดน้องชายเราบ้างนะครับผมเพื่อลดแบคทีเรียนะครับลดการติดทงติดเชื้อนะครับเวลาเราล้างก็ สะอาดนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเวลามีอะไรกับแฟนก็มันลดเ,เชื้อโรคลดแบคทีเรียรได้นะครับลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับผมสวัสดีครับ